รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค หก เทคนิคชะลอวัยช่วงสุขภาพดีสร้างได้อาหารไทยต้าน NCD คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอเด็กปฐมวัยเริ่มต้นให้ดีดีอย่างไรต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยนหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีนดื่มง่ายถ่ายคล่องสบายท้องหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับรอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง หกเทคนิคชะลอวัย ข้อที่หนึ่ง คือเรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องสิ่งที่เอาเข้าไปในปากเราเนี่ยคืออาหารเราจะต้องกินให้น้อยลง แล้วก็เน้นที่จะกินเรื่องปลาไข่ ถั่ว ผักมากกว่าจะกินเนื้อสัตว์แดงเนื้อสัตว์ใหญ่ขนมปังขาวเอาข้าวก็ขอเป็นข้าวกล้องนะฮะ กินหลากสี พืชผักผลไม้ให้มีทั้งห้าสีเลยเหลืองม่วงขาวเขียวส้มอันนี้คือเทคนิคการเอาสิ่งที่เข้าสู่ร่างกายเราคือทางปากอันที่สองก็คือเรื่องของจิตใจการให้ทานการให้คนอื่นความเมตตาคิดถึงคนอื่นแล้วก็ทำบุญทำทานไหว้พระฝึกสมาธิฝึกคิดทางบวกอันนี้ข้อที่สองเรื่องจิตใจและวิธีคิด อันที่สาม คือการนอนหลับการนอนหลับเป็นการชะลอวัยที่ดีเยี่ยม เพราะว่าในระหว่างนอนหลับเนี่ย มันจะมีกระบวนการที่เรียกว่าซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่สึกหรอ นอนต้องนอนให้หลับสนิท หกชั่วโมง ห้าหกชั่วโมงสำหรับคนแก่ คนหนุ่มสาวก็ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน ก็จะนอนก็ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองต้องหลับแล้วนะถึงเวลาต้องปิดไฟนอนแล้วต่อต่อไปข้อที่สี่ชะลอวัยก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายนี่ทุกวันนี้ก่อนผมจะออกจากบ้านไปทำอะไรนะผมจะต้องออกกำลังกายสามสิบนาทีเสมอมันจะช่วยชะลอวัยอย่างมากเลย มันจะจัดการเซลล์เก่าๆออกไปเป็น ที่ผิวหนังก็เป็นขี้ไคลแล้วออกกำลังกายก็จะทำให้นอนหลับมันก็พัวพันกันระหว่างจิตใจดีนอนหลับออกกำลังกายดีกินอาหารที่ดีก็ไปซ่อมแซมอีกสองเทคนิคสำคัญมากที่มาใหม่และมาแรง ก็คือเรื่องของการ เราจะต้องอย่าเอาสิ่งไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย เขาเรียกว่าสารพิษมุมแรกก็คือเรื่องการกินอาหารที่ ซ้ำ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 กัน ทุกวัน มันก็จะเอาเฉพาะสารบางอย่างที่มันไม่ดีซ้ำๆกันในใน อาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายอยากกินผักก็กินผักอย่างเดียวกันไม่ได้นะเพราะผักแต่ละอย่างนี่มันมีสารบางอย่างที่ อาจจะสะสมได้รวมทั้งยาฆ่าแมลง ถ้าจะกินผักก็ผักก็ต้อง แช่น้ำส้มสายชูหรือ ผงฟูหรือเกลือดีท็อกมุมที่สองคือได้รับอากาศดีๆเพื่อ ไม่เอาสารไม่ดีเข้าทางจมูกเรา โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเข้าไปในที่ที่แออัด อับชื้นเอาสารเสพติดเข้าร่างกายเราแอลกอฮอล์เหล้าบุหรี่ต้องดีท็อกอย่าเอาเข้าไปอันนั้นเป็นขั้นที่ห้า เทคนิคข้อที่หกสุดท้ายการเลี้ยงแบคทีเรียในลำไส้เราโปรไบโอติกคือแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เราที่ดีๆ ที่เรากินเข้าไปแล้วเราเลี้ยงมันกินเข้าไปจากอะไรจากพวกโยเกิร์ตซอยเกิร์ตของหมักดองที่ไม่ใส่เกลือนะเสร็จแล้วผมว่าจะกินกล้วยน้ำว้าไปเลี้ยงมันกล้วยน้ำว้าเป็นตัวอาหารที่ไม่ไฟเบอร์มันไม่ย่อยในลำไส้คนแต่มันจะไปเลี้ยงโปรไบโอติกที่ดีเยี่ยมที่สุดอันหนึ่งมันก็จะสร้างเซลล์ใหม่ให้เรา สร้างภูมิต้านทานให้เราสร้างสเต็มเซลล์ให้เรา เราก็จะไม่แก่ดูหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยก็โดยสรุปหนึ่งกินอาหารให้น้อยให้ครบถ้วนสองดูแลจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งจัดการกับความเครียดได้ดีสามนอนหลับให้สนิทสี่ออกกำลังกายอย่างพอเพียงทุกวันวันละสามสิบนาทีอย่างน้อยห้าวันต่ออาทิตย์นะอันที่ห้าดีท็อกอันที่หกคือเลี้ยงโปรไบโอติกให้ดีเพื่อทั้งหกอย่างนี้จะช่วยเป็นตัวช่วยในการชะลอวัย ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยรู้จักชะลอวัยด้วยเทคนิคดังกล่าว ครับโชคดีสวัสดีครับ
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอสันวิลล่านะครับ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบาหน้าไม่มันเป็นมิตรต่อปะการัง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพชวนมาดูอาหารไทยต้าน เอ็น ซี ดี จะมีอะไรบ้างมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอก่อนที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอาหารคุณหมอคำว่า เอ็น ซี ดี เป็นโรคอะไรเกี่ยวกับอะไรคะคุณหมอ
อ่า ครับมันเป็นโรคไม่ติดต่อเกิดจากพฤติกรรมของคนนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ได้แก่พฤติกรรมไม่ดีทั้งหลายตั้งแต่เรื่อง
<laughs>
กินไม่ถูกไม่ออกกำลังกายมีความเครียดนอนไม่หลับเหล้าบุหรี่ทำให้เกิดโรคตามมามากมายก็คือเช่นเบาหวาน
อ่า ว้าว
ความดันสูงไขมันสูงโรคหัวใจหลอดเลือด
อืม ค่ะ
ตีบตันสมองสโตรกนะมะเร็งนะ
ว้า
แล้วก็เรื่องปอดอุดกั้นอันนี้ก็เรียกโรค
ว
เอ็น ซี ดี
รู้สึกว่าเป็นโรคที่ตอนนี้คนไทยเป็นเยอะมากนะคุณหมอ
เป็นเยอะมากทีนี้มีอาหารไทยหลายอย่างเลยที่กินไปแล้วมันจะทำให้ลดโรคเหล่านี้ด้วย
มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
เอ่อตัวแรกเลยคือขิง
นี
อ่าเนี่ย
่คุณหมอคะ
ไม่ถือไว้นะน้องขิงนี่นะ ลดอักเสบในร่างกายเรา อักเสบการอักเสบในร่างกายนี้เป็นสาเหตุของการก่อให้เกิดเส้นเลือดอุดตัน
อื
โรคหัวใจ
ม ค่ะ
โรคสโตรกโรคไตวายเนี่ย มันลดการอักเสบ แล้วมันช่วยย่อยอาหาร
ค่ะ
ลดการดูดซึมน้ำตาลแล้วลดน้ำหนักด้วยสองคือกระเทียมอ่ะเทียมกระเทียมเนี่ยลดน้ำหนักลดการดูดซึมไขมันแล้วลดการอักเสบเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเราใส่อาหารทุกชนิดอาหารไทยทุกชนิดต้องใส่กระเทียม
กระเทียมนี่ อืม
มันจะได้ลด เอ็น ซี ดี นะอ่า
ค่ะมีประโยชน์นะคะคุณผู้ชม
ครับ อ่าแล้วต่อไปก็คือ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปก็คือเรื่องของมะนาวโอ้มะนาว
มะนาวประโยชน์ยังไง คือวิตามินซี
ทุกเช้าอ่า
วิตามินซีอยู่แล้วนะคะ
ทุกเช้านี่ผมจะกินหนึ่งลูก
กับอะไรคะ
น้ำเฉยๆกับน้ำผึ้งนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ่าเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยลดการอักเสบไม่เป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ
สร้างภูมิต้านทานนะไม่เป็นหวัดนะแล้วก็จะทำให้ลิ้นผมเนี่ยมันถูกล้างแล้วกินอะไรเค็มนิดหนึ่งมันจะไม่รับ
ว้าว อ๋อ ก็คือจะเป็นการลด
ลดการกินเค็ม
การกินเค็มอัตโนมัติเลย
ก็จะไม่เป็นความดันจะได้ลดลงลดอักเสบเส้นเลือดตีบตันก็ไม่มีความดันก็ช่วยด้วยนะมะนาวนี่ทุกอาหารไทยต้องมีมะนาว
ค่ะ เติมรสชาติเข้าไปนะคะแซ่บๆขมิ้นขมิ้นชันคุณหมอ
อ่า อ่า อ่าต่อไปก็คือขมิ้นนะอันนี้ขมิ้นชันนะ บำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์
อ๋อ ค่ะ
ป้องกันเส้นเลือดในสมองมะเร็งภูมิต้านทานลดการดูดซึมไขมันเร็วๆ แอล ดี แอล
เห็นบางคนซื้อขมิ้นเป็นผงมาทานด้วยคุณหมอที่เป็นแคปซูล
แล้วเป็นแก้โรคกระเพาะด้วยนะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อช่วยได้ด้วยนะคะครับ
ครับ ขับลมด้วยนะครับมีหลายอย่างมากประโยชน์สุดๆเรากำลังจะปลูกให้เป็นสมุนไพรส่งออกนะฮะแล้วก็มีอันนี้ขมิ้นขาวอันนี้ก็อันนี้ก็คือ
ค่ะ อ้าว อ่า อันนี้เป็นข่าไหมคะข่าโอ้โห
ข่าเวลาเราต้มข่าไก่
แซ่บ
ต้มข่าก็อย่าไปใส่
ต้มยำ
กะทิเยอะนะแต่ต้มยำก็ได้แล้วสุดท้ายคือใบมะกรูดโอ
ค่ะ ใบมะก้รูดนี่
นี่เป็นพระเอกเลย
คุณหมอทำไมคะ ทำไมคะ
โอ้โหนี่ดมแล้วสบายใจ มันผ่อนคลาย
ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะคุณหมอ
เดี๋ยวจะอารมณ์ดีมันผ่อนคลายความตึงเครียดในร่างกายเรา
อ๋อ ค่ะ
เออชื่นใจแล้วสบาย
สดชื่น
ตาสว่างสดชื่นอารมณ์ดี
ค่ะ
ต้านมะเร็งไม่เป็นโรคจิตเลยนะ
โอ้ เหรอคะ
สู้ไวรัสเพิ่มภูมิต้านทานลดคอเลสเตอรอลว่าปรากฏว่าทั้งจานนี่นะของดีหมดเลยมันเป็นสมุนไพรที่มาทำอาหารเราเราต้มอะไรก็ใส่ใบมะกรูดเราผัดอะไรก็ใส่ใบมะกรูดไปนิดนึง
ค่ะ
มันก็ช่วยผ่อนคลายลดมะเร็งลด เอ็น ซี ดี ลงไป
ชูรสชาติด้วย อร่อยนะคะ
อันนี้ก็คือเรื่องของสมุนไพรไทยที่จะต้องเอามาทำอาหาร นะแล้วอาหารไทยต้าน เอ็น ซี ดี ก็ต้องใช้ข้าวกล้องนะ
นี่
อ่าอาหารไทยทุกชนิด
ข้าวไม่ขัดสี
ทำไม่ไม่ขัดสีนะอันนี้เป็นเม็ดเล็กมากเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยยิ่งเล็กมากมันก็มีสารเคลือบเยอะ
อืม
แล้วก็มีอนุมูลอิสระเยอะ
ค่ะ
นี่เป็นข้าวกล้องที่สุดยอดเลยนะสุดยอด
อันนี้ก็ต้องทานด้วยนะคะ
กินกินกับอาหารทุกชนิด
อืม ด้านนู้นล่ะคะคุณหมอ
แล้วเนี่ยผักมาเพื่อจะให้รู้ว่าอาหารไทยทุกชนิดต้องมีผักด้วยเดี๋ยวไว้ใช้คุยทำข้าวผัดผักรวม
คุณหมอมีเมนูมาฝากด้วย
มีเมนูมาฝากด้วย
โอ้โห
เมนูเมนูอาหารไทยต้าน เอ็น ซี ดี
ค่ะ คุณหมอจริงๆแล้วทุกวันนี้ชีวิตเร่งรีบนะคะคนเวลาเลือกอาหารบางทีเอาอะไรที่สะดวก
ครับก็
สะดวกไปแต่จริงๆแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็มี
ไม่ได้ประโยชน์เลยเขาเราคิดว่ามักไปสั่งต้มยำ กุ้ง
อา
ใส่กะทิบานเลยใส่ครีมไม่ใช่กะทิไม่ใช่อะไรครีม กินเข้าไปนี่
สะสมอีก
เส้นเลือดตันเนาะ ก็เลยแนะนำว่าเรากินต้มยำปลาน้ำใส
ค่ะ อ๋อ
อ่าก็ใส่หมดทุกอย่างเลยเนี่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 ยก็ใส่พวกนี้ลงไปแล้วแทนที่จะเติมน้ำปลาน้ำตาลเยอะๆไม่เอา
นี่
แล้วใส่มะนาวเป็นหลัก
อา
การกินมะนาวทุกอย่างเวลาเราทำอาหารไทยนะ
ใส่มะนาวลงไป
ใส่ลงไปปุ๊บมันจะล้างลิ้นเราเรากินอะไรก็จะเค็มขึ้นมาทันที
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งไข่ต้มยังเค็มเลยนะ
มหัศจรรย์นะคุณหมอค่ะ
มหัศจรรย์จริงเลยก็ใช้มะนาวลงไปแล้วอาหารทุกอย่างจะเค็มขึ้นมาทันที
เมนูแรกผ่านไป
อ่าเมนูที่สองยำถั่วพู
อุ๊ย อร่อยนะคุณหมอ
ยำถั่วพูก็มี กะทิสด กะทิสดนี่แปลว่าเอากะทิมาคั้นอย่าไปคั่วให้มันแตกมันเลยนะ
อืม
กะทิสดคือ ซื้อมะพร้าวขูดมาคั้นกับน้ำอุ่นๆนิดหนึ่งแล้วก็เอาใส่ลงไปในถั่วพูเราจะได้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในกะทิสด
ว้าว
อ่าเป็นประโยชน์นะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้มะนาวเนี่ยเวลาเรายำถั่วพูเราก็ต้องมีตะไคร้หน่อย
ตะไคร้ใส่เข้าไปค่ะ
อ่ะ ใช้ใบมะกรูดลงไปได้หมดเลยนะแล้วมันหอมซอยใบมะกรูดลงไปหน่อยนึง
ปรุง
อันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพนะ
เมนูสุขภาพ ค่ะ
อันที่สามคือข้าวยำ
ข้าวยำ
ข้าวยำปักใต้เนี่ย
โอ้ เป็น เขาบอกว่าเป็นเมนูสุขภาพของของภาคใต้
โอ้ สุภาพมันมันต้องมีใบพวกนี้ใบหั่น นะแล้วก็มีมะนาวไม่มีผักอะไรก็ได้พวกถั่ว
ค่ะ อืม
ถั่วฝักยาวหั่นซอยเล็กๆนะหรือผักอะไรที่เรากินได้สดๆเนี่ยใส่ในครัวหั่นไปหมดแล้วแล้วคลุกน้ำที่ไปหมักพวก
ค่ะ มีในครัว
ปลา แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็พวกอาหารพวก พุงปลาอะไรพวกนี้นะ
อืม มันจะมีโซเดียมสูงใช่ไหมคะอ้อ
เอ่อโซเดียมสูงเราไม่เอา
ค่ะ
เราไม่ใส่เราใส่มะนาว
เอามะนาวแทน
มะนาวแทนถ้าบีบมะนาวมันจะกินแล้วมันจะเค็มอ่ะเออตลกไม่น่าเชื่อแต่ดีใช่แน่
อืม ค่ะแต่เป็นเรื่องดีต่อสุขภาพ
อ่า
ค่ะคุณหมอ
แล้วอีกเมนูสุดท้ายคือเมนูข้าวผัดใส่ผักรวม
ว้าว
น่าพูดแล้วน้ำลายหกเลย
ทำง่ายนะคุณหมอข้าวผัดดูนี่ๆ
อ๋อเนี่ยเนี่ยหั่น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 นี้นี่หั่นหั่นละเอียดเลยนะ
ๆ
หั่นเป็น
หั่นซอย
เล็กๆๆๆๆๆๆแล้วลงไปผัดกับข้าวผัดข้าวผัดเราจะใส่ไข่
ๆๆ ค่ะ
แล้วก็ใส่เนื้อก็ใส่เนื้อไม่มันอย่างเช่น
คุณหมอกระเทียมก็ใส่ได้
กระเทียมได้นะ
อ้อ
บรอกโคลีก็หั่นลงไปได้นะ
หอม บางคนใส่หอมหัวใหญ่ด้วยคุณหมออ้อ
หอมใหญ่ด้วย เสร็จแล้วเราผัดแล้วอย่าไปใส่เกลือมากอย่าไปใส่น้ำตาล
ค่ะ
เลิกน้ำตาลเลิกซีอิ๊วน้ำปลาแต่ใช้เวลาเสร็จแล้วบีบมะนาว
โอ้ วันนี้คุณหมอนำเมนูมาฝากนี่เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆที่สำคัญคุณผู้ชมคะห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี สุดท้ายนี้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเชิญค่ะ
ครับก็ เอ็น ซี ดี นี่เป็นโรคที่เราหามา มนุษย์เรานี่เกิดมามันไม่มียีนโรค เอ็น ซี ดี มากหรอกน้อยมากแล้วมันก็มาสะสมด้วยการกินผิดไม่ออกกำลังกายไม่นอนไม่หลับดื่มเหล้า สูบบุหรี่แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนไม่ดีก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เหล่านี้ก็ก่อให้เกิดโรคเบาหวานความดันสูงโรคไต โรคมะเร็งโรคหัวใจหลอดเลือดโรคสโตรกโรคอัลไซเมอร์สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันปรับได้ด้วยการการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและที่สำคัญในพฤติกรรมที่ผิดๆก็คือพฤติกรรมการกินเนี่ยฮะงั้นก็เราทำอาหาร
ค่ะ
ไทยด้วยสมุนไพรไทยและผักไทยๆแบบไทยๆเพื่อต้านโรค เอ็น ซี ดี กันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมมาสุขภาพดีไปด้วยกัน เคล็ดลับวันนี้ที่คุณหมอนำมาฝากนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ อย่าลืมแชร์และส่งต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ช่วงคุยกับหมอ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกันบ้างนะคะ เด็กปฐมวัยเริ่มต้นให้ดีจะเป็นอย่างไรมาเริ่มพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับพี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะคำว่าเริ่มต้นที่ดี โดยเฉพาะน้องๆทำไมต้องโฟกัสไปที่เด็กปฐมวัย
ครับ เด็กปฐมวัย เดี๋ยวคนจะงงนึกว่าวัยประถมไม่ใช่นะ
แล้ว
ปฐมวัยคืออายุก่อนห้าขวบ
อื
นะครับสูตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณห้าขวบ
ม
เรียกว่าเด็กปฐมวัยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนเป็นปฐมก็คือเป็นการเริ่มต้นในวัยเด็กนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ถามว่าจริงๆมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่อะไรในท้องใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ตั้งแต่ในครรภ์แล้วนะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแลมายังไงนะครับ แล้วคุณแม่โภชนาการอาหารเหินดีไหม
สำคัญมากค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าดีเด็กก็อาจจะสมบูรณ์ตั้งแต่ในในท้องแล้ว
อืม
นะ แต่ถ้าเกิดเช่นแม่สูบบุหรี่หรืออาจจะอาหารไม่ ไม่เพียงพอเนาะ เด็กก็อาจจะตัวเล็กแคระแกน
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้การเติบโตอาจจะสู้กับเด็กที่เกิดมาสมบูรณ์มากไม่ได้นะครับ
อ๋อ
งั้นจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนฝากครรภ์แล้ว
ค่ะ
ยังพบว่ามีคนไม่ฝากครรภ์ด้วย
นั่นน่ะสิคะคุณหมอจริงๆแล้วตัวเลขเห็นบอกว่าหลายๆเคสที่เราเจอเวลามี่ไปหาคุณหมอตอนที่ฝากของคุณหมอก็บอกว่าเคยมีเหมือนกันที่คุณแม่มามาเหมือนว่ามาคลอดเลยแต่ไม่เคยมีประวัติว่าฝากครรภ์ที่ไหนอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ ใช่ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันควรจะต้องลด แทบจะไม่ควรจะเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะจริงๆแล้วความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องรู้ใช่ไหมครับ ประจำเดือนไม่มา
ค่ะ อา
อ่า ทำไมประจำเดือนไม่มา เอ๊ะ ทำไมท้องเริ่มโต จริงๆไม่ควรปล่อยจนคลอดนะ
ค่ะ
อ่า สามสี่เดือน ห้าเดือน จริงๆต้องรู้แล้วถูกไหมครับ แล้วดีที่สุดจริงๆอ่ะเขาอยากให้ฝากครรภ์เร็วตั้งแต่ภายในสามเดือนแรก นะครับสามเดือนแรกต้องต้องรู้ได้แล้วเพราะประจำเดือนขาดเนี่ยต้องต้องไปพบคุณหมอได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพื่อจะไปตรวจการตั้งครรภ์ได้แล้ว
อืม
แต่ก็เข้าใจว่ามีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่ประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างใช่ไหม
อาเหมือนกันค่ะคุณหมอ
ก็เลยจะไม่รู้ว่าอันนี้คือมันไม่มาปกติหรือเป็นเพราะว่าตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่อย่างที่คุณหมอบอกว่า ถ้าสมมุติพัฒนาการเด็กเขาดีตั้งแต่อยู่ในท้อง พอคลอดออกมา
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ต้องเสริมเพิ่มเติมใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ คือหลังจากคลอดออกมาแล้วเนี่ยการดูแลก็ต้องมีส่วนละ
ค่ะ
นะครับการดูแลต้องมีส่วนการฝึกวินัยลูกตั้งแต่เด็กมีส่วนมากเลยนะครับเพราะหลายคนเนี่ยเออคล้ายๆกับว่าประคบเพราะนี่เป็นลูกคนแรกไงลูกคนแรกก็จะดูแล
อาประคบประหงม
แบบทุกอย่างเลยบางอย่างเนี่ยอาจจะมากเกินไปอาจจะทำให้
อา ค่ะ
เด็กไม่ได้ฝึกความมีวินัยไม่ได้ฝึกความเป็นตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นโตขึ้นมาอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้และเรียนรู้ได้นะครับ
อืม อืม
นั้นผมก็เลยอยากจะในตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำให้ผ้าขาวของเราอ่ะมันดีตั้งแต่ต้นน่ะก็จะดีไปยาวๆเลย
คุณหมอมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรมาฝากวันนี้
นะครับ นะเคล็ดลับเทคนิคก็คือจริงๆแล้วพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีอะครับ
ค่ะ
นะถึงแม้บางทีไม่ได้อยู่กับเขานะแต่ทุกครั้งที่เรามีเวลา
อืม
เราต้องให้เวลากับเขาอย่างเต็มที่นะครับแสดงถึงความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัว
ค่ะ อืม
เด็กจะไม่ออกนอกบ้านก็ต่อเมื่อความสุขอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกันอยู่แล้วเนาะ
อา ค่ะคุณหมอ
แต่เวลาเกิดความขัดแย้งเราจะต้องทำยังไงให้มัน ให้เอ่อไม่ให้คือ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 เหมือนต้องมีเหตุและผลนะ
อา
เด็กจะรับรู้ได้ครับว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติ เมื่อเมื่อเมื่อไหร่คืนดีกันเด็กก็จะเห็นไงครับว่าอ๋อทะเลาะกันได้เดี๋ยวคืนดีกันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเด็กวัยที่เขาเล็กมากจริงๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องแต่เขาจะได้ยินน้ำเสียง
อืม ค่ะ
เขาได้ยินเขาเห็นสีหน้า
อ
อันนี้ก็สำคัญ
ื ม
บางอย่างถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อาจจะต้องให้พ้นเด็กนิดนึง
ค่ะ
นะไม่ไม่ให้เด็กเห็นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าการเลี้ยงดูนะการให้เด็กฝึกวินัยเด็กบางคนเนี่ยตามเอาแต่ใจตัวเองแล้วเราตามใจอ่ะเด็กก็จะเสียไปด้วยเช่นกินข้าวบางคนกินข้าวเป็นสองชั่วโมงมันไม่หมดสักที
อา ค่ะ
ก็ตามอยู่นั่นแหละครับ
ค่ะ
ตามอยู่ถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้ว เซตเวลาไว้เลยว่าเด็กกินข้าวต้องครึ่งชั่วโมงนี้นะ
อืม
เลยครึ่งชั่วโมงนี้คือเก็บนะครับ
ค่ะ
แล้วให้เด็กรู้เลยครับให้ดูนาฬิกาเลยครับว่า
อืม
บอกไว้เลยอ่ะให้กินข้าวเวลานี้ถึงเวลานี้อ่ะกินได้แค่ไหนเท่านั้นเลยนะต้องยอมหิวแล้วนะเขาต้องยอมรับสิ่งที่เขาตัดสินใจ
อา ถ้าหนูกินในเวลานี้ อะ หนูกินได้ แต่ถ้าหนูยังเล่น
อ่า
หรือหนูไม่กิน ไม่สนใจกินเลยเวลานี้ก็เก็บ
ก็เก็บครับต้องเก็บนะครับ
คือหนูหิวนะ ถ้าหนูไม่กินอะไรประมาณนี้
ถูกต้องต้องเก็บ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าไม่งั้นเด็กก็จะรู้เริ่มรู้ว่าอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นไปก่อนเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาง้อฉันให้กินอยู่ดีอ่าแต่ถ้าเราเก็บเลยเด็กจะรู้แล้วโอ้โหหิวแล้ว
<laughs> อา อา
รออีกทีเย็นสมมุติอย่างเงี้ยนะครับเด็กจะเริ่มเรียนรู้แล้วอ๋อเอาจริงอันนี้เอาจริงแล้วนะครับ
อื ม อันนี้คุณหมอพูดนี่ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรายังเลี้ยงเขาแบบนี้จนถึงวัยที่เขาต้องออกไปสู่โลกภายนอก ไปโรงเรียนอย่างเข้าอนุก่อนอนุบาลอะไรแบบนี้นะ
ครับครับ
ถ้าเขายังปฏิบัติตัวเหมือนอยู่ที่บ้านที่คุณหมอบอกมา
อือฮึ
ก็คงจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่เรา
ใช่ครับ
มานั่งเสียใจย้อนหลัง
ใช่ทีนี้ต้องต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทิศทางของโรงเรียนน่ะก็เริ่มจะมองเห็นแล้วครับว่าช่วงสองขวบแรกเป็นช่วงที่สมองเจริญเติบโตดีที่สุดแต่สองขวบแรกส่วนใหญ่บางทียังไม่ได้เข้าสู่โรงเรียนถูกไหมครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะคุณหมอ
ยังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไง
ใช่ค่ะ
งั้นนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องมาพูดในรายการทำไมเราไม่บอกว่าครูสอนสิ
อืม อา
แต่ครูสอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้าโรงเรียนก็ประมาณสอง สาม สามขวบไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมครับสามขวบไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงต้น ช่วงสมองกำลังพัฒนาเนี่ยต้องเรียนรู้จักในครอบครัวและในบ้านทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เป็นความสำคัญมากนะครับเด็กจะเกิดเป็นยังไงเราอยากให้เด็กเป็นอะไรอยู่ที่เราแล้วอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วครับที่จะสอนและปลูกฝังเขา
อืม ค่ะ ก็คือที่เรียกว่าพื้นฐาน
อ่าใช่ครับ
พื้นฐานถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนปูพื้นฐานให้น้อง หรือว่าเด็กในบ้านเราเป็นแบบไหนเวลาเขาออกไปเจอสังคมภายนอก เขาก็จะ แสดงออกในรูปแบบนั้น
ครับ
แล้วก็เสียงชื่นชมก็จะกลับมาที่ครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะจะเป็นในมุมไหนก็อีกเรื่องนึงค่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กปฐมวัยเริ่มต้นให้ดียังไง
ครับ ก็เมื่อเด็กเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับสิ่งที่เรากำลังทำให้เขาเห็นให้เขาได้ยินอันนั้นคือสิ่งที่เขาเรียนรู้ในทุกวินาที นะครับเราต้องการให้เด็ก รับรู้สิ่งดีๆเราก็ต้องทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านนะครับแล้วเมื่อไหร่เราเด็กไปสู่โรงเรียนเราก็ต้องพยายามเลือกโรงเรียนเลือกเพื่อนที่ดีนะครับยังไงก็ตามเราไปบังคับคนอื่นไม่ได้ แต่อย่างน้อยเด็กต้องมีภูมิคุ้มกันเด็กจะต้องพยายามคิดได้ครับตัดสินใจได้ครับที่จะเลือกเชื่อเพื่อนหรือเชื่อทางที่บ้าน
ค่ะ
งั้นเลยอยากจะฝากว่าบ้านเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุด ถ้าเราอยากให้เด็กคนนี้เป็นอนาคตของเราเป็นอนาคตของชาติให้เขามี สิ่งดีๆในอนาคตเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับกอดเขาให้ความรักความเอ็นดูเขานะครับแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาเห็นนะครับ
ค่ะ บ้านหลังไหนจะมีความรักที่อบอุ่นได้ก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานในครอบครัวก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับสวัสดี
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
คิวพี